ค่ะ วันนี้จะพามาเก็บผักบ้านเพื่อนนะคะ เห็นลูกแดงๆก็เลยแวะดูก่อน อันนี้ภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่า ซูลบาร์นะคะ ภาษาไทยก็ไม่รู้เหมือนกัน รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ เก็บแล้วเอาไปกินกับ น้ำปลาพริกเกลือน้ำปลานะคะ น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าน่าจะอร่อยค่ะ รสชาติเปรี้ยวๆ แต่วันนี้เราไม่เก็บ เราจะมาเก็บผักกันนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเก็บผักกันดีกว่านะคะ
ใหม่กรอบดี
สวยมากเลย
กรอบชา
แบบนี้
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
เก็บผักสวนครัว
นี่ถ้าเกิดว่าอากาศดีๆ นี่คือแบบว่าผักจะโตดีมากเลยนะเนี่ย
สวยงามมาก
แต่ว่าอากาศเขาไม่ค่อยดี อันนี้ผักสลัดห่อนะเนี่ย เห็นไหมเขาเริ่มห่อข้างในเป็นใจแล้วเห็นปะ
เหรอ เหรอ
ผักห่อ
สวยงาม สวยนะเนี่ย
นี่เอายอดมันไปกินไหม อันนี้เขาเรียกอะไรนะ กวางตุ้งฮ่องกงหรืออะไรเนี่ย
กวางตุ้ง แล้ว
เนี่ยที่ว่ามันจะอวบๆนะที่เขาไปผัดไอ้
อ๋อ
กวางตุ้งอะไรนะน้ำมันหอยหรือเป็นกวางตุ้งฮ่องกงที่ต้นมันจะอวบๆนะ
อืม
อยากกินอะไรก็เด็ดๆเอา
อืม เห็นไหมคะเห็นไหม
มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันซ่อนแน่
เก็บมาแล้วค่ะ
<laughs>
สวยงามมากผัก
มันอยู่ข้างล่างโน่น
สวนครัว
แต่ว่าตรงนั้นก็มี ตรงนั้นก็มี อันนี้ก็หมดรุ่นซะละ นี่แหละแต่ว่าต้องหาเขาให้เจอ
อืม
<laughs> ปลูกแบบว่าเขาเรียกอะไรนะไม่เป็นไม่รู้จะปลูกให้มันเป็นระเบียบอะเนาะมันก็หากินยากเนาะ
<laughs> มีอะไรก็ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปอะนะเออ
<laughs> ไม่ใช่ว่ามันไม่มีให้กินหรอกแต่ว่าไม่รู้จะปลูกให้มันเป็นที่เป็นทาง มันก็หายากสิ
เออ แค่นี้ก็ได้กินละ
ชีลาว
กันนะคะ ไหนอะ
เดี๋ยวจะเอาไอ้นี้ กินอะไรมั่งนะโอ้โหนี่จะผัดผักบุ้งให้ก็ไม่ทันแล้วแหละ
โอ้ ยผักบุ้ง
ผักบุ้งอะไรนะ ผักบุ้งจีนผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีน นี่ผักบุ้งจีน
จะทำผักบุ้งจีนให้ก็ไม่ทันแล้วแหละ
นี่ค่ะเอาง่ายๆนี่แหละ
นี่ก็กำลังจะออกดอกแล้วแหละแต่ยังไม่มีลูก
อืม
อันนี้มะเขือใหญ่มะเขือเทศใหญ่
ก็
อันนี้พริก
สวนครัว
พริกบ้านเรานะนี่นี่
เหรอโอ้พริกยังไม่ออกดอกก็ยังไม่ออก
ยัง อันนี้ปาปริก้า อันนี้ออกแล้วนี่ออกดอก
อืม
เยอะแล้วแต่ยังไม่ลูกยังไม่มาปีนี้มันไม่ค่อยหนาวนี่กะเพราบ้านเรานี่
เหรอโอ้มีกะเพราด้วย
นี่ นี่กะเพรา
อืม
มีสองสามต้นกะเพรา
อืม
มีไม่เยอะ
เอามาจากบ้านเราใช่ไหม
เอาเม็ดมาจากบ้านเรา อันนี้แตงกวาเพิ่งจะออกเม็ด
อืม
เพิ่งจะออกลูกได้น้อยนึงดูนี่เพิ่งออกลูกแตงกวาแตงกวาไทยนะนี่
เหรอ
ไม่ใช่แตงกวาลูกยาวนะลูกกรอบๆสั้นๆบ้านเรานะ
อืม
ผักชี โอ้ยมันแน่นอะมันแน่นเกินไปแหละ
อืมขยายโรงตัว
เนาะมันแน่นจัดไม่คิดว่าจะปลูกเยอะขนาดนี้นี่โตจนแบบว่า
พริกใช่ไหม
ถึงไอ้นี่แล้วพริกบ้านเรา เดี๋ยวเอาไอ้นี้ก่อน
อืม